สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ มาเจอกันแล้ว พ่อใหญ่มหาก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ที่เจ้าพระคุณท่าน ได้รจนาไว้ในบทขัดพระคาถาเบื้องต้นว่า ปุตตกาโมระเพปุตตังธนากาโมระเพทนัง อติกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ แห่งคาถาชินบัญชร จงมาปกป้องคุ้มครองเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นจงสำเร็จ ต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นจงมาสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำ พระสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลาย บล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจารณ์เจรไนย มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหา ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังที่เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยที่คลุกเคล้าด้วย น้ำมันตังอิ้วนะครับ บางครั้งครูบาอาจารย์ก็จะเห็นลักษณะเนื้อผิวพระอย่างนี้ว่า แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับเพื่อนๆก็มีนะครับ แก่น้ำมันตังอิ้ว ด้วยความเคารพนะครับให้เพื่อนๆได้ดู กล้อง 1000x มาแล้วค่อยจะนำมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ 15x ธรรมดานี่แหละครับ เราดูว่า พระที่เนื้อหาแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ ดูซุ้มระฆังนะครับ เนื้อนี่ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เราจะเห็นนะครับ เนื้อลักษณะหวายผ่าซีกเล็กน้อยม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับ นี่ เราก็จะเห็นช่องแขนนี่ก็ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ ปกนี้ทรงวีนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับ ลักษณะอย่างนี้ บางครั้งแล้วก็ เทียบใส่กับองค์ครูนะครับ เรียกว่าองค์ลุงพุทธเลยทีเดียว พ่อใหญ่มหาก็ ไม่บังอาจที่จะไปเทียบ ชั้นนั้นได้นะครับ พ่อใหญ่มหามีลักษณะพระที่มีผิวพรรณอย่างนี้เพียงองค์เดียวนะครับ ท่านอาจารย์ตรียัมปวายก็ได้กล่าวไว้ว่าลักษณะเหมือนสีผิวมะกอกสุกนี่แหละครับเพื่อนๆสีผิวมะกอกสุก ครูบาอาจารย์บางท่านก็เรียกว่าเป็นสีช็อกโกแลตไปเลยก็มีนะครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเพื่อนๆสีช็อกโกแลตนะ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับพ่อใหญ่มหาก็แปลกอยู่ทำไม ครูบาอาจารย์บางสมาคมเห็นองค์สมเด็จเนี่ย ถึงกับเรียกว่าเป็น องค์ช็อกโกแลตสีช็อกโกแลตนะครับ ถ้าเรายิ่งไปเจอองค์เรียกว่าองค์ชานหมากนะครับ ยิ่งหนักเลยนะครับสีท่านจะออกดำเข้มนะครับ เข้มอมแดงไปเลยนะครับเรียกว่าองค์ชานหมากนะครับ แล้วก็องค์น้ำหมากอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมีนะครับ องค์น้ำหมากก็จะออกเขาจะไม่ดำลักษณะเข้มอย่างนี้จะออกแดงเรื่อๆนะครับ แดงอมชมพูนิดๆแดง ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับออกแบบ องค์น้ำหมากนะครับ ก็มีอันนั้นในองค์ ทำเนียบองค์ดาราองค์ครูเลยมีนะครับ ตั้งฉายากันแบบ เป็นทางการถ้าเรียกว่าองค์ น้ำหมากมาในพวกเราจะรู้อ๋อทันทีเลยนะครับ แต่ องค์ชานหมากมาอีกแบบหนึ่งนะครับอันนั้นดำเหมือนสีผิวช็อกโกแลตเลยนะครับยิ่งหนักไปอีกครูบาอาจารย์ท่านมาตั้งให้คราวหลังว่าสีเหมือนสีคล้าย ช็อกโกแลตนะครับ พอจะมาเห็นแล้วก็แปลกดีนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านที่มีองค์ความรู้ท่านก็จะ จินตนาการมองแตกต่างกันก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้ถือว่า เป็นที่มาของลักษณะการแก่น้ำมันตังอิ้วขององค์พระ ในเนื้อหาใน มวลสารต่างๆนะครับลักษณะก็เป็นเช่นนี้นะครับ แล้วก็เข้าใจตามนี้นะครับ พ่อใหญ่มหาเองก็ถือว่าองค์นี้เป็นองค์ครูเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆดูเกศสิครับนี่ เกศนี้ แทงทะลุซุ้มนะครับเพื่อนๆนี่ พาดผ่านซุ้มระฆังไปเห็นไหมครับ เป็นการพาดผ่านนะครับ สวยงามอ่อนช้อยนะครับเกศท่านเนี่ยถ้าเราดูดีๆสะบัดพริ้วไปทางด้านซ้ายเราฝ่าองค์พระนะครับนี่ถูกต้องไหมครับนี่ สวยงาม พระพักตร์นี่เป็นข้าวหลามตัดเลยนะครับเหมือนใบโพเลยทีเดียว นะครับเป็นพุทธศิลป์งดงามอีกบล็อกพิมพ์หนึ่งของช่างหลวงวิจารณ์นะครับเนี่ย เป็นข้าวหลามตัดสี่เหลี่ยมเลยนะครับนี่เหมือนใบโพเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ลักษณะนี้ไหลตกทั้งสองข้างนะครับ ไหล โค้งลง แล้วลักษณะเป็นอกวีมีร่องตรงกลางนะครับ เราดูดีๆ หน้าอกนี่สวยงามนะครับเพื่อนๆตรงซอกรักแร้ด้าน ขวาเราซ้ายของพระเนี่ยจะยกตัวสูงขึ้นเฉียงขึ้นไปนะครับ เป็นพุทธศิลป์ที่งดงามนะครับ มือนี่ แทบทุกองค์นะครับเราสังเกตนะครับ ด้านซ้ายเราขวาของพระนี่ จะไม่ค่อยใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ บล็อกพิมพ์ลุงพุทธนี้นะครับ มือด้านซ้ายเราขวาองค์พระเนี่ยมือด้านขวาท่านเนี่ย จะ อวบใหญ่นะครับ มือขวาทาบมือซ้ายเห็นไหมครับนี่วางไว้บนหน้าตักเห็นไหมครับ เห็นชัดเป็นการวางทาบลงเห็นไหมครับ ปลายพระบาทเนี่ย งดงามนะครับนี่ตรงกับมุมข้อศอกแขนนี้นะครับ เราดูเนื้อปูนเปลือกหอยนี่นะครับ ปูนเปลือกหอยคลุกเคล้ากล้วยน้ำมันตังอิ้วเนี่ยใสเป็นเกล็ดแก้วไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย คล้ายลักษณะหินอ่อนจับเนี่ยเย็นมือหนุบมือนิ่มมือดีนะครับ เพื่อนๆดูฐานหมอนคมชัดนะครับ เราเห็นเส้น ผ้าทิพย์เส้นนิสีธนะนะครับ หรือเส้นวาสนาที่ครูบาอาจารย์บางท่านเรียกนะครับ เลือนลาง เราเห็นขาสิงทั้งสองข้างถูกต้องไหมครับเนี่ยขาสิง ลักษณะ ตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับนี่ ขาสิงนี่ตกท้องช้างนะครับ แล้วก็ เราก็จะเห็นลักษณะ เป็น เหมือนกับ ส่องดูด้วยกล้องนี่ใสเหมือนแก้วเลยนะครับเหมือนเกล็ดแก้วนะครับแปลกมหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับ ใสเหมือนเกล็ดแก้วนะครับ แล้วก็พื้นพระนี่ก็ปีแยกแตกออกเห็นไหมครับ เนี่ยปีแยกแตกออก อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านในซุ้มระฆังเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยด้านในซุ้มระฆังเนี่ย มนทื่อเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยม้วนหดเข้าไปด้านใน ดูลักษณะเนี่ยเหมือนเป็นหวายผ่าซีกเล็กน้อยเลือนลางนะครับเพื่อนๆเนี่ย เหมือนหวายผ่าซีกเล็กน้อยนะครับนี่ ด้านในนี่ ส่วนซุ้มระฆังนี่ก็จะ ยุบเย้าเว้าแหว่งเห็นไหมครับ ลักษณะอย่างเงี้ยเป็นความงามธรรมชาติที่เกิดขึ้นในองค์พระนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆได้เฝ้ามองว่าครูบาอาจารย์บางท่านบางสมาคมนะครับพวกเซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนนที่เป็นพวกพ่อค้าพระเนี่ยสายการตลาดเนี่ยเขามักจะชี้ว่า พิมพ์แล้วก็ตำหนินะครับเพื่อนๆ อันนี้ แล้วแต่นะครับเพื่อนๆแล้วแต่ว่าองค์วัตถุประสงค์ของเราตั้งแต่แรกเป็นยังไง ถ้าเราต้องการอยากจะขายพระเป็นพ่อค้าพระเนี่ยเราก็ต้องไปตามเขานะครับเพื่อนๆเราต้องรู้นะครับ ว่าตลาดเขาต้องการยังไงนะครับ ถ้าท่านอยากจะขายพระนี่ ท่านจะต้องศึกษาตลาดว่าเขาต้องการพระแบบไหน มีพิมพ์มีตำหนิท่านก็ต้องหาตามนั้นนะครับถึงจะขายได้ ถ้าท่านไม่เอาตามนั้นท่านมาแบบอนุรักษ์มาแบบโบราณท่านก็ขายไม่ได้นะครับ มีเพื่อนๆ FC หลายท่านคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ถูกต้องนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยอย่างกัลยาณมิตรนะครับอย่างบัณฑิตเหตุผลคุยกันนะครับ ถ้าเราตั้งต้นตามนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปหาอย่างที่เขาบอกนะครับแต่พระของพ่อใหญ่มหาเนี่ยคือเราต้องมอง นะครับ150 ปีเป็นต้นไปเนี่ย คือตำหนิหรือว่าพิมพ์เนี่ยมันเป็นไปตามกาลเวลานะครับเพื่อนๆมันหลุดมันสึกมันกร่อนไปตามกายภาพนะครับ ส่วนตำหนิเนี่ยออกจากบล็อกพิมพ์เดียวกันเนี่ยมันไม่ได้คงทนนะครับเพื่อนๆอย่างเราเห็นเนี่ยตำหนิตรงนี้นะครับนี่ที่มีเหมือนกับ บล็อกพิมพ์นี้อาจจะเนี่ยอย่างนี้นะครับบล็อกพิมพ์นี้ตรงนี้ไม่ใช่เป็นมวลสารที่หลุดไปนะครับ อาจจะเป็นบล็อกพิมพ์ที่ท่านแตกที่มีโหนกนูนขึ้นมาบล็อกพิมพ์นะครับที่แกะไม่ละเอียด เวลาเอาพระลงจึงเป็นลักษณะเป็นหลุมอย่างนี้นะครับ แล้ว ถ้าหากว่า 84,000 องค์ในแต่ละบล็อกพิมพ์เนี่ยเมื่อกดนานๆเข้าเนี่ยจุดตำหนิตรงนี้ก็จะสึกหรอไปหมดไป แต่องค์ท้ายๆองค์ 80,000 ท้ายๆเนี่ย ตุ่มเล็กๆขาวๆตรงร่องใหญ่เนี่ยอาจจะไม่เจอแล้วก็ได้นะครับ เห็นไหมครับเพราะว่าสึกกร่อนไปอย่างเงี้ย ถูกลมถูกแดดไปอย่างเงี้ย หรือ ต่อไปร่องตรงกลางที่พระอุระหน้าอกเนี่ยอาจจะไม่เห็นก็ได้อย่างนี้นะครับ หรืออาจจะเลือนลางไปหลุดออกไปก็มี เนี่ยคือมันเป็นอนิจจังนะครับ คือมันเป็นกฎไตรลักษณ์นะครับ เราศึกษาพระเราแขวนพระสมเด็จเราต้องมีศรัทธาเรามีความเชื่อนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ภายใต้กฎอนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังมันเป็นทุกข์อนัตตามันไม่ใช่ตัวตน นะครับ เราจะไปยึดมั่นนะครับการที่เรายึดมั่นคืออัตตานะครับ พระพุทธองค์ทรงสอนไม่ให้เรามีอัตตายึดมั่นว่าจะต้องมีตำหนิตรงนี้พิมพ์อย่างนั้นนี่คืออัตตา ท่าน ยังติดอยู่ในวังวนนี้ท่านก็ต้องอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับถ้าเราอยากจะขายพระได้เราก็ต้องไปตามที่เซียนเขาบอกถูกต้องไหมครับเราก็พูดกันความจริงอย่างนั้น แต่ถ้าเราไม่เอาตาม ตลาดเราอยากจะศึกษาพระแท้ที่สำคัญ อัตตาหิอัตโนนาโถเป็นเบื้องต้นนะครับเป็นเบื้องต้นก่อน เพื่อนๆจะต้องศึกษาแยกแยะวิเคราะห์ ตนเองหาประสบการณ์ อย่างพระพุทธเจ้าเราก็จะตรัสรู้ธรรมเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย6 ปีนะครับเพื่อนๆ ปีที่6นะครับค่อยบรรลุนะครับ4 ปีก็เรียนปริญญาอีก2 ปีนี้ก็เรียนสายอาชีพ6 ปีก็ บรรลุเรียกว่าสำเร็จปริญญาพร้อมกับสายอาชีพเลยนะครับ ถ้าเป็นผู้เก่งจริงก็พวกหมอพวกแพทย์พวกผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆใช้เวลาเรียนถึง6 ปีเลยนะครับเพื่อนๆนั่นแหละ ครับพระพุทธองค์ก็ ผ่านมาทุกสำนักนะครับ อุทกดาบสอาลาลดาบส2แล้ว สัญชัย3แล้วขยากัสสปะนาทีกัสสปะอุรุเวลากัสสปะรวมเป็น6สำนักนะครับพระพุทธองค์เรียน6มหาลัยนะครับ6มหาลัยนี่ใช้เวลา6 ปีนะครับเรียนทุกที่ที่เขาบอกศึกษาทุกแห่งที่เขามีนะครับ แบกกฎเดินธุดงค์พระพุทธเจ้าเราอัตถิอัตโนมัตินาโถมาก่อนนะครับ จนได้มาบรรลุธรรมเนี่ยด้วยพระองค์เองเห็นไหมครับเพื่อนๆดังนั้นเราอย่าคิดว่าเราเก่งนะครับเราคิดว่าเราดูพระเป็นคนเดียวไม่ได้ศึกษาจากตำราบ้างเล็กน้อยจาก คนเล่าบ้างไม่ได้นะครับเราต้องไปศึกษา ชมรมสมาคมเข้าคอร์สอบรมนู่นนี่นั่น มากมายนะครับ กว่าที่เราจะเป็นพระอย่างพ่อใหญ่มหานี่มาแบบนี้ได้ก็ใช้เวลา เกือบ20 ปีนะครับ จนมีโอกาสได้ work from home มีเวลาแล้วก็มาเปิดคลิปแล้วก็เจอท่านอาจารย์ณัฐพลเกษสาครหรืออาจารย์โจ๊กเนี่ย ที่ท่านพี่ไตเต้ไปสัมภาษณ์ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีองค์ความรู้ต่างๆเนี่ย พ่อใหญ่มหาที่เป็นแฟน พันธุ์แท้ FC ของ พี่ไตเต้กับอาจารย์โจ๊กเลยนะครับเราจึงได้รู้ เราจึงได้เห็น เราจึงได้เห็นความแตกต่างของอาจารย์แต่ละท่านสมาคมแต่ละแห่ง ก็นั่นแหละครับก็ไม่ใช่ว่าจะถูกเสมอไปนะครับ บางแห่งก็เยอะนะครับ เยอะหมายถึงว่า พร่ำเพรื่อเยอะนะครับ <laughs> คือเล่านิทานเยอะนะครับ เรารู้อันไหนเป็นอันไหนแล้วก็กลั่นกรองเอาเฉพาะข้อมูลนะครับ ใช่ก็คือใช่ไม่ใช่เราก็ตัดสินใจเองเราดูแล้วนะครับเราดูแล้ว เราดูแล้วเราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับเราก็ต้องแยกแยะได้นะครับ อย่างนี้มันเป็นการสะสมองค์ความรู้ของเราเมื่อเรามาเจอองค์จริงอย่างเงี้ยเราจะได้ ถ้าแท้แท้ยังไง แท้ยังไง บอกเขาตอบเขาให้ได้ถ้าแท้แท้ยังไง ถ้าเขาถามมาแต่ถ้าไม่แท้นะ ไม่แท้ยังไง เพราะอะไร ทั้งคนถามคนตอบต้องเปิดใจคุยกันนะครับ เราคุยกันแบบปราชญ์เมธีแบบบัณฑิตนะครับ ด้วยความเคารพนะครับนี่คือเบื้องหน้านะครับที่เราเห็นเรามาดูด้านหลังท่านนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนี่ก็ ดูหลังแล้วจ่ายตังค์เลยนะครับ อย่างที่ครูบาอาจารย์บางท่านท่านบอกเพื่อนๆดูนะครับ ดูด้านหลัง ตรงที่แตกนี่นะครับเพื่อนๆขออนุญาตให้ดู กล้อง 15x นะครับ เป็นเนื้องอกขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าสมเด็จวัดระฆังเป็นสมเด็จที่มีชีวิตนะครับ ตรงไหนแตกหักจำรุดท่านจะงอกขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับมหัศจรรย์นะครับนี่งอกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คือรอยปีแยกรอยแตกของท่านนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้เวลาเราดูนะครับเพื่อนๆเวลาเราดูเราก็พิจารณา องค์ที่เกิดขึ้นด้วยสติปัญญาของเรา เห็นไหมครับ ท่านบอกว่าเหมือนเนื้อบอบช้ำนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านก็เรียกว่าเนื้อเน่านะครับ แปลกไหมครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์บางท่านก็พูดมาแบบมหัศจรรย์นะครับพูดมาแบบ แตกต่างเลยนะครับเนื้อที่บอบช้ำดูแล้วเหมือนเนื้อเน่า ดูแล้วเหมือนเนื้อสีช็อกโกแลตเหมือนแตก เหมือนมีรอยแบบเหมือนฟ้าผ่านะครับเพื่อนๆเป็นแตกบางครั้งก็เรียกว่ารากผักชีนะครับ บางครั้งก็เรียกว่าเป็นรอยฟ้าผ่านะครับ ฟ้าแลบนะครับเป็นรอยฟ้าแลบ ท่านก็เล่ามาท่านก็ดูจากธรรมชาติเลยครับ ท่านเกิดก่อนเราไม่มีใครเกิดทันในยุคของสมเด็จหรอกครับถูกต้องไหมครับไม่มีใครเกิดทัน ดังนั้นเราก็ศึกษาจากตำนาน โบราณที่ครูบาอาจารย์ท่านสืบทอดกันมา เห็นไหมครับนี่ด้านหลังนะครับ เขาไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆเนี่ย มีรอยยุบรอยแยกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ผุดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับดูด้านหลังนะครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาทดลองด้วยน้ำขมิ้นแล้วนะครับเอาน้ำขมิ้นมาลงนะองค์นี้ครับ องค์ลงตรงที่แตกนี่นะครับเพื่อนๆนี่ ปรากฏออกมาเหลืองนะครับนี่ เหลืองนะครับเนี่ยยังมีรอยขมิ้นเหลือง ดำติดอยู่นะครับตรงนี้ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราได้ศึกษา ได้พิจารณา ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ในสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวของเรานะครับ เมื่อเราดูลักษณะอย่างนี้แล้ว ด้านหน้าด้านหลังอย่างนี้แล้วให้เพื่อนได้ดูข้างๆนะครับเป็นเช่นไรนะครับ เรามา ศึกษากันนะครับเพื่อนๆองค์นี้ก็มีเหล็ก เรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับเหล็กน้ำพีเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพดำอยู่ นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆลักษณะอย่างนี้ เพื่อนๆดูด้านข้างท่านเห็นไหมครับนี่ ปริแยกแตกออกมันเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่สกปรกไม่เลอะเทอะนะครับ จนเกินเหตุนะครับ ไม่งามจนเกินตัว ทุกอย่าง มันลงตัวเห็นไหมครับเนี่ย งดงาม ขออนุญาตสัมผัสด้วยแม่เหล็กให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับ เราจะได้สบายในการสะสมพระนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับเจาะพระพิสูจน์หักพระพิสูจน์อย่างเงี้ยพ่อใหญ่มหาก็ทำนะครับ สุดท้ายใกล้ตัว ง่ายสุดก็คือเอาแม่เหล็กลองดูนะครับถ้าเรามีความเชื่อว่า แร่ธาตุกายสิทธิ์ที่คนโบราณท่านมีครับ แล้วก็ลองเอาแม่เหล็กมาดูนะครับ ค่อยๆโน้มเอียงนะครับนี่ ค่อยๆโน้มเอียงมาเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ แปลกนะครับดูอีกรอบนะครับให้ครบ3รอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เราจะได้สบายใจในการเก็บสะสมพระของเรานะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครบ3รอบพอดีนะครับ เราเจออย่างนี้เราก็สบายใจนะครับเพื่อนๆถ้าเรามีองค์ความรู้ส่วนตัวของเราเนี่ย พ่อใหญ่มหาแนะนำนะครับเบื้องต้นนะเราอย่าเพิ่งเชื่อคนนะครับเพื่อนๆเราอย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆนะครับ บางทีพระองค์นี้จะดูแปลกๆนะครับ แต่ถ้าเรารู้กระบวนการขั้นตอนรู้เหตุผล บางครั้งท่านก็เลือกเรานะครับเพื่อนๆพระเลือกคนคนก็เลือกพระนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับ ยิ่งทุกมวลสารเนี่ยเจ้าพระคุณท่านอัญเชิญทวยเทพในเทวดา 80,000 โลกธาตุแสนโกฏจักรวาลมาปกป้องคุ้มครองนะครับ อย่างองค์นี้ท้าวเวสสุวรรณทางด้านทิศเหนือเนี่ยครับทิศเหนือ ทิศตะวันออกก็ท้าวทัตตรสดูแคพวกคนทันวิยธรกุมพันนะครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันตกก็มีท้าววิรูปักษ์ปกครองพวกนาคพญานาคพวก นี่นะครับสัตว์ที่ไปด้วยท้องทั้งหลายนะครับ แล้วก็ทางด้านทิศใต้ก็มี ท้าววิรุฬหกปกครองพวกครุฑพญาครุฑ นก สัตว์ที่มีเล็บ มีขามีกระดูกใหญ่เนี่ยที่ไปบนฟ้าและบนดินเนี่ยปกป้องคุ้มครองเรา เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูองค์นี้สิครับดูด้านข้างเนี่ย สวยงามนะครับนี่เกศเนี่ยตกท้องช้างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับ เพื่อนๆดูเกศสิครับ นี่แหละก็เรียกว่าตกท้องช้างนะครับ ม้วนยุบไปหาพื้นพระสะบัดขึ้นมาเห็นไหมครับ ไม่ตรงไม่แข็งทื่อนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ งดงามนะครับเนี่ย ดูมุมไหนก็สวยก็งดงามนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ